มารอเข้างานตั้งแต่ประมาณแปดโมงแล้วครับ
มาค่ะ ตอนนี้เพิ่งมาแถวยาว
มาแปดโมงเช้าครับ
เจ็ดโมงเช้าแล้ว
เก้าโมงครับ
โมงเช้าค่ะ
เจ็ดโมงครับ
ประมาณตีสี่ครึ่งครับตีสี่ครึ่งค่ะ
อ๋อตีสี่ตีห้าเลยอะค่ะตีสอง
มาถึงประมาณสิบโมงตกใจคนเยอะมาก
Audition Dance Party อี พี เจ็ด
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 Keep Dreaming Keep Going Keep Dreaming Keep Going
Keep Dreaming Keep Going
Keep Dreaming Keep Going
Keep Dreaming Keep Going ค่ะ
Keep Dreaming Keep Going Boom Boom Cash
คอนเซปต์ใน Audition Dance Party เนี่ย คราวนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะ
ก็จากปลายปีที่ผ่านมานะคะ เรามีการจัดแคมเปญ Keep Dreaming นะคะ ซึ่งเป็นแคมเปญที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะ เดินทางก้าวตามความฝัน ประจวบเหมาะกับวันนี้เราได้ศิลปินที่เป็นศิลปินต้นแบบนะคะ ในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็การเดินทางตามความฝันนั่นก็คือ Boom Boom Cash เพราะว่าปีนี้เขามีซิงเกิลใหม่ที่เป็นซิงเกิล Keep Going นะคะ คนที่ฟังเพลงนี่แหละ ให้แฟนเพลงนี่แหละ ได้มีแรงบันดาลใจดีๆนะคะ ในการก้าวตามความฝันแล้วก็หยุดอย่าหยุดฝันเออก็เลยถือว่าเป็นคอนเซปต์งานในวันนี้เนี่ยแหละ
อยากเวล max แล้วก็อยากบินได้อะค่ะ บินได้สูงๆเลยอะค่ะ
อยากเป็นแชมป์ เอ ดี ซี สักครั้งอะครับ แต่ไม่เคยเป็นสักครั้งเลย
อยากลงแข่งขันในเกมออดิชั่นครับ ถึงไม่ได้แชมป์ยังไงก็ขอได้แข่งก็พอครับ
อยากทำงานบนเครื่องบินนะครับ
อยากจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
อยากจะเป็นนักกีฬาที่แบบไปแข่งต่างประเทศ
อยากเป็นนักร้อง
อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะ แม่ฝันอะไรไหมคะ
ฝันจะถูกเราไปที่หนึ่งแล้วกัน
อยากเป็นเกมเมอร์แชมป์โลก จากคนที่เล่นเกมธรรมดาก็หันมาเป็นเกมเมอร์โดยที่แยกแยะเวลาแบ่งเวลาให้ถูกครับเล่นคือเล่นครับเรียนคือเรียนครับ
ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษบ่อยๆค่ะ
ลองดูวิธีการเล่นแบบกีตาร์เปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เล่นจนมันจะเวล max อะค่ะ
ศึกษาเรื่องการเล่นไปเรื่อยๆครับผมซ้อมต่อไปเรื่อยๆ จนให้ถึงขีดสุดครับผม
ฝึกเล่นกับคนอื่น เล่นกับตัวเอง เอาชนะตัวเอง
ตั้งใจเรียนครับ ต้องเรียนภาษาอังกฤษหนัก
ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษพยายามท่องศัพท์ทุกวันมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็ได้เป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษสมใจค่ะ
ซ้อมบ่อยๆ แล้วก็ซ้อมกับคนที่มีฝีมือสูงกว่านะครับเพื่อพัฒนาตัวเอง
เปิดแบบตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับร้องเพลงตามหรือว่าลองดูวิธีการเล่นแบบกีตาร์เปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงนะคะกับเกม Audition Dance Party เนี่ยที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมีขาแดนซ์น้ำมากมายเลยค่ะ
ก็ครั้งนี้ก็เป็นการจัด Audition Dance Party ครั้งที่ เจ็ด แล้วนะคะ ตั้งแต่ครั้งที่ หนึ่ง ที่เราเดินทางมาจนถึงครั้งที่ เจ็ด เนี่ยมีผู้เล่นตั้งแต่หลักร้อยคนที่มาร่วมกิจกรรมจนถึงวันนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมาก เพราะว่ามีผู้เล่นมากขึ้นมากขึ้นจนทุกวันนี้เริ่มต่อออกงานนะคะ จะมีผู้เล่นประมาณ หนึ่งพัน คนขึ้นไปแล้วที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะคะ
จี จี ดับเบิลยู พี
อรรถรสไหมไม่มาคุณพูดแล้ว
ก็ฝากถึงคนที่ไม่มาด้วยนะครับก็
แล้วแต่ใครไม่มางานนี้ก็พลาดเลย ทีมลากเข้าป่าเหรอคะ
Audition Dance Party นะคะซึ่งจัดเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วค่ะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
โอ้
Keep dreaming
Keep dreaming
Audition ตามสั่ง Audition สั่งว่าเต้นแล้วยิ้มค่ะ ยิ้มด้วยโอ้โอ้โอ้ยิ้มด้วยยิ้ม ถ้าพร้อมแล้วนะขอเสียงกรี๊ดดังๆ แล้วพบกับความมันกับ Boom Boom Cat เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Boom Boom Cat ว่ามันไม่เคยที่จะมัวรอใครเธอวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน Baby it's alright so I will live my one life Keep going ความหวังยังมีอยู่ Keep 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 going จะไม่ยอ Time keep going เธอยังหายใจอยู่ Keep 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 going oh ฉันจะลืมเธอคืนนี้ฉันจะปล่อยเธอคืนนี้ฉันจะลืมเธอ คืนนี้ฉันจะลืมเธอคืนนี้ฉันจะปล่อยเธอคืนนี้ฉันจะลืมเธอ Love love love
วันนี้ขอบคุณชาวออดิชั่นทุกคนมากๆครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะพวกเราบูมบูมแคช
Yeah.
เริ่มต้นจะไม่มีอะไรไม่ได้คิดว่าพรุ่งนี้
พวกเรา Boom Boom Cash ค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอเป็นเกียรติมากๆ เลยต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสพวกเราค่ะ เคยค่ะ ก็เป็นเกมที่แบบใครๆก็รู้จักกันนะคะ คนไทยก็ชอบเล่นก็ มันชอบตรงที่ว่ามันมีเพลงให้ฟัง อันนี้เราก็แบบว่าชอบฟังเพลงอยู่แล้ว แล้วก็แบบได้ฝึกสมาธิในการแบบกดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฝึกสมองด้วยนะคะ แล้วก็แถมยังได้แชทกับพวกเพื่อนๆด้วย อืมได้สร้างสังคมกันเยอะแยะเลย ดีใจนะคะ เพราะว่าเพลงเราก็มันออกแดนซ์อยู่แล้วเนาะ ก็มันน่าจะเข้ากับจังหวะเพลงสำหรับคนอยากจะเต้นให้มันสนุกสนุกกับจังหวะดนตรีอะค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ เด็กๆมารีบมาลงทะเบียนกันเพื่อจะแบบมาเอาเสื้อกันอะไรอย่างนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ติดตามผลงานพวกเรา แล้วก็วันนี้ก็มาเพื่อ item นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็อย่าลืมใส่เสื้อของพวกเรานะคะ และ item นี้แล้วก็มาเต้นในเกมนะคะ Audition มาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น
ออดิชั่นมาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น
Let's go to play park โลกของเรามีแต่ความสนุกสุขสันต์ของเราคือเพื่อนกัน